สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเวลาเดิมแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง Komchadluek tv นะคะ
ครับ
สดที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะดิฉันยาและลุงแจ่มของเราคุณวิทูลค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัวเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รถประมาณ สองแสน คัน รับใช้คนประมาณ สองล้านคน
อืมตื่นมา
อืมเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันเรื่องราวมากมาย
ใช่ค่ะตื่นมาเราก็ใช้บริการแท็กซี่และคุณพี่แท็กซี่นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในฐานะผู้โดยสารอย่างเราเองก็กังวลเหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับ
เปิดประตูไปขึ้นรถไปกับเขาเนี่ยรถ
ไม่รู้ใครเป็นใคร
ขึ้นรถลำเดียวกันไม่รู้ใครเป็นใคร
ไม่รู้ใครเป็นใคร ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
คนขับก็กลัวเรา เราก็กลัวคนขับเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ที่คนหงุดหงิดอยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่ไม่ค่อยกังวลเรื่องความปลอดภัยมากนัก แต่เป็นสิ่งที่ต้องกังวล
อืม
เพราะเกิดมาแต่ละครั้งเนี่ยแล้วก็หลายๆ
ถูกต้องค่ะ
ครั้ง แล้วก็เราได้สัมมนากับชาวแท็กซี่เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าแนวโน้มอันตรายก็จะมากขึ้น
อืมถ้ายังจำกันได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำโดยไม่มีจิต คิดร้ายอะไรทั้งสิ้นทำเหมือนกับไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดด้วย
ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะถ้าจำกันได้เครือข่ายชุมชนคนบางนาร่วมกับ Komchadluek tv แล้วก็รายการลุงแจ่มออนแอร์ของเรานะคะได้ร่วมหาทางช่วยเหลือแท็กซี่รถแท็กซี่ด้วย
นะครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะว่าการช่วยเหลือแท็กซี่ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นก็มีนัยยะมาถึงผู้โดยสารให้ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับก็ปลอดภัยกันทั้งคู่เพื่อที่เราเราจะได้ไปถึงจุดหมายกันได้นี่นะครับก็เป็นรถแท็กซี่ที่วิ่งกันอยู่นะฮะทั่วบ้านทั่วเมืองบ้านเราทุกวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และเราก็ยังคงจะต้องตามกันต่อดูซิว่าเอ๊ะไปถึงไหนแล้วก็จะเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับการที่จะทำให้แท็กซี่ปลอดภัยนะคะผู้โดยสารเองก็ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับแต่ที่ไม่ปลอดภัยนี่เป็นเพราะว่าแท็กซี่บ้านเราเนี่ยระหว่างคนขับกับข้างหลังที่เป็นผู้โดยสารหรือผู้โดยสารนั่งหน้าก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรกั้นกันเลย
อืม ค่ะ ไม่เหมือนในต่างประเทศของเขา
คือสามารถจะถึงตัวได้ทันทีใช่ไหมสมมติว่ามีมีดหรือว่ามีอะไรมีอาวุธสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะแต่ว่าถ้าหากว่าคนขับแท็กซี่มีก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จี้ผู้โดยสารได้ทันที
อ่า
หรือทำร้ายได้ทันทีแต่ว่าถ้าหากว่าผู้โดยสารมีก็ทำร้ายแท็กซี่ได้ทันทีเหมือนกัน
ถึงตัวเลยแหละ ค่ะ ค่ะเพราะว่าก็เหมือนกับเป็น
นะครับ ก็แท็กซี่ก็เป็นรถปกติเลย
เป็นรถปกติรถโดยสารห้องโดยสารภายในปกตินี่แหละ
เออเหมือน ครับ อืมเป็นห้องโดยสารที่ไม่มีอะไรที่จะกั้นเลยทีนี้เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นก็ต้องมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะแล้วความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายนี้จะอยู่ที่ไหน
กฎหมายพอไหมคะคุณลุงคะ
กฎหมายก็ยังจะต้องมีการปรับเพราะว่าในรถนี่ห้ามมีการปรับตกแต่งอะไรทั้งสิ้นต้องได้รับการอนุญาตด้วยนะครับ
อ้าว ก็กลายเป็นจุดที่ล็อกเอาไว้บล็อกเอาไว้
กลับบางคนเขาก็บอกว่า
ก็ต้องไปดูกัน
ถ้าบล็อกแล้วก็อาจจะต้องทำให้เสียเขาเรียกอะไรนะเสียภาพพจน์ประเทศว่าเอ๊ะคนขับรถนี่มันเป็นโจรหรือไง
อืม ค่ะ อืม
ร้ายกาจมากหรือยังต้องกั้นเอาไว้หรือบางคนก็บอกไอ้ขับไม่ถนัดอะไรต่างๆนี้นะฮะ
อืม ค่ะ มีการชั่งน้ำหนักเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยก็ยัง
อืม ครับ ครับ
ยังอยู่ในกระบวนการเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนั้นอยู่
ฮะ
ค่ะแต่ว่ารูปธรรมแล้วคะจำเป็นหรือยังคะคุณลุงคะที่จะต้องเหมือนในเมืองนอกเขาเหมือนในจีนในนิวยอร์กใช่ไหม
ครับ อืม เราไปดูไหมว่าที่ต่างประเทศเขาทำกันยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิคะไปดูกันหน่อยค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ต่างประเทศเขาทำกันยังไงเราก็เลยมีโอกาสได้เดินทางไปในประเทศที่เขาประชาพลเมืองมันเยอะนะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางเมืองเขาไม่ได้บังคับนะอันนี้ในกฎหมายเขาไม่ได้บังคับแต่เขาบอกว่าในเมืองไหนก็ตามถ้าหากว่าคนขับแท็กซี่หรือผู้โดยสารรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาก็ให้ทำหลายๆรูปแบบด้วย
อ๋อ <chuckles> เยอะกว่าเราอีก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะหมายถึงที่กั้นในรถแท็กซี่
ฮะเดี๋ยวไปดูมีทั้งกั้นแบบเป็นพลาสติกกั้น
อา
ล้อมเฉพาะคนขับหรือไม่ก็ต้องเป็นเหล็กกั้นระหว่างห้องโดยสารข้างหน้ากับข้างหลังเลยเป็นเหล็กเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นรูปแบบของเขาค่ะ
เหล็กดัดเลยอืมเหมือนกับเวลาเราอยู่บ้านใช่ไหมทำเหล็กดัดเขาก็ทำเหล็กดัดในแท็กซี่เหมือนกัน
อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะก็เป็นรูปแบบต่างๆที่เขาคิดขึ้นมาสำหรับแท็กซี่ในประเทศจีนไปดูกันสักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
ครับ อืม ครับ ลองไปดูกันหน่อยเนาะ ครับ ครับพนักงานจะออกมาวิ่งออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำงาน เป็นภาพที่น่าดูทีเดียว Yes เป็นพนักงานที่ทำงานในโรงงานนะครับ ของเก็บมาฝากนะครับจากประเทศจีนเมืองอู่ฮั่น ที่แตกต่างจากบ้านเราขณะนี้ผมกำลังนั่งแท็กซี่อยู่ ที่แตกต่างจากบ้านเราได้เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าในระหว่างผู้โดยสารและก็คนขับจะมีเหล็กดัด ท่านเห็นนะครับเนี่ยครับเป็นเหล็กดัดแบ่งระหว่าง ผู้ คนขับรถกับผู้โดยสาร ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากความปลอดภัยนะครับไม่ต้องมีปัญหาว่าคนขับกลัวว่าผู้โดยสารจะจี้หรือผู้โดยสารจะกลัวว่า
这一边是武昌了是吧？
คนขับจะคิดไม่ซื่อนะครับ และที่แปลกยิ่งกว่านั้นใน คนจีนจะนิยมดื่มชานะครับข้างล่างนี้จะเป็นทำไว้เป็นที่สำหรับวางแก้วชาแต่ต้องระวังนะครับมีบางคนแท็กซี่บางคนเผลอเรอนะครับเอาไปวางไว้บนเบาะหน้าเข้าไปนั่งแล้วท่านอาจจะเปียกแล้วก็ร้อนได้นะครับเป็นเรื่องของร้อนๆแล้วก็ด้านหลังของแท็กซี่นะครับแต่ละคันนี่จะมีคล้ายๆกับลักษณะของ โฆษณา นะครับเป็นโฆษณา ติดอยู่เป็นแบบ ค่อนข้างจะไฮเทคนะครับติดแบบไฟฟ้า ด้วยนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือที่มิเตอร์ จะมี ใบเสร็จให้เราด้วยนะครับกำบอกว่าคนขับคนนี้เป็นใครไปไหนรถเบอร์อะไรเราจะได้ไม่ต้องจำให้ปวดหัว
东湖
เพราะว่าปกติแล้วเวลามีเรื่องเกิดขึ้นก็จะถามว่ารถคันนี้
你现在可以看。
东湖很大的
ทะเบียนอะไร
呃，东湖很大的。
นะครับก็คงจะไม่มีใครจำได้
啊，那么哪一个景点比较好一点？有有有没有比较出名？
ที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับแต่เป็นเมืองอู่ฮั่นอยู่กลางใจเมืองกลางประเทศจีนเลย
它里面你要现在去的话，
ถ้าเทียบกับ
你坐个观光旅游这个船，
ประเทศไทยก็อาจจะเรียกได้ว่าเหมือน
啊，观光旅游船。
นครสวรรค์
呃，坐个旅游船，它可以把你围着东湖
หรือปากน้ำโพเพราะว่าเป็น สายน้ำใหญ่ของแม่น้ำแยงซีเกียงมาบรรจบที่นี่เป็นเมืองการค้า
围着转一圈，再一直把你送在这个现在刚开市的一个
ระหว่าง
汉街，
ทางใต้กับทางเหนือ
它直接开进汉街，再又逛一圈，
เมือง
啊，
อู่ฮั่น
呃，到武汉要看汉街，
แม่น้ำแยงซีเกียง
汉街
呃，对。
是一条
ที่ยิ่งใหญ่ของจีน
是一条街，
啊，
呃，街它上面是街，下面是水。
นี่นะครับเป็นภาพ
呃，你从那个船，东湖的船，先把你围着东湖
ตัวเมืองอู่ฮั่น ที่เรากำลังนั่งแท็กซี่
那么这个
风景
ไป
船是
转一转。
全部带带带带带你走的，你把那票全部带带
ตึกใหญ่ๆตึกสูงมากมาย
呃，对，他再把你送到汉街去逛一圈。
啊，然后再送你回来。
啊，对。
那我我就跟出租说去东湖的坐船的地方，
呃，对对对对，
是不是？
啊对。
แล้วก็ด้านหน้าของแท็กซี่นะครับจะมี
它可以东湖的风景你都可以看到了。
游轮是吧？
บอก
啊啊，对对对，
游轮的地方。
คนขับ
它那个
นะครับชื่ออะไรมีรูปภาพให้เห็น
那个风光旅游船，啊，它是旅游船，上面上去可以
นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแท็กซี่
围着汉街看一下。
ที่เมืองไทยเราแตกต่างจากบ้านเราก็คือ
我还要上去看那个
การแบ่งระหว่างผู้โดยสารกับคนขับที่ชัดเจน
武汉武汉大。
คนจีนไปไหนจะต้องมีน้ำชานะครับนี่ก็เป็นแท็กซี่อีกคันหนึ่งถ้ายังไม่ไว้ใจว่า
六六六六直接拨下我们的旅用信息咨询。
คนที่นั่งด้วยนั้น เอ่อจะเป็นอันตรายหรือไม่นะครับระหว่างผู้โดยสารกับคนขับแท็กซี่
同样呢，还告诉大家一个最新的消息，我们节目呢将在本月的十五号，
นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นกรงเหล็ก
就是这个星期天，我们在汉口的皇校河路街正兴汽修厂
อันนี้เป็นพลาสติกนะครับระหว่างผู้โดยสารกับ
举办免费的活动。同样有女专家团在会诊现场呢，也会为大家解决
คนขับแท็กซี่นั้นจะแยกจากกันโดยเด็ดขาดด้วยพลาสติก
维修时遇到的疑难问题。那么咱们的活动时间是这个星期天的上午九点到十二点。
แปดหยวนก็ขึ้นแท็ก
我现在
起步是八块。
啊，呃呃，eight dollar to start when you when you come in
Eight dollar to start เลย
to start, and then they have a uh two dollar for for the fuel, add add two dollar for the fuel，两两块钱又加上去的是吧
ครับจะ
呃，两块钱
จะเริ่มต้นที่แปดดอลลาร์
收了这以后，再另外加两块钱。
？From the meter you have to add two for the fuel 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 charge.
ฮะ ถ้าใช้มิเตอร์จะใช้เพิ่มอีกสองเหรียญ
也是厉害的，
啊，它
南京厉害。
呃，这这是长江的第一座，南京是后座的。
啊，对，南京好多，
呃，
นี่เป็นสะพานแยงซีเจียง
这里有有有火车过的是吧？
有有，呃，公铁两用。
ที่มีชื่อเสียงของจีน เป็นสะพานแห่งแรกสมัยเหมาเจ๋อตุงที่จีน
这是
สามารถสร้างสะพานข้ามแม่น้ำได้เป็นครั้งแรก
这这
แสดงให้เห็นถึงที่จีนพยายามแสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิศวกรรมของจีน ที่เมืองอู่ฮั่นมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งลองสังเกตดูนะครับว่าที่บนตึก จะมีการทำคล้ายๆกับว่าเป็นสวน เขียว และใกล้ๆกันนี้เองก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงอันมีชื่อเสียงของจีน ท่ามกลางเมฆหมอกของเมืองและฝนกำลัง เป็นไงครับ
นั่นเป็นแท็กซี่ที่จีนนะมีหลากหลายรูปแบบเมื่อกี้เห็นเป็นเหล็กดัดใช่ไหมคะคุณลุงคะ
อืม เป็นเหล็กดัด
คุณลุงไปนั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย
ท่อนใหญ่เลยเรานั่งอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เออแล้วคนขับอยู่ข้างหน้าแต่มืออาจจะ
ค่ะลุงแจ่มไปนั่งข้างหลังเนี่ยเอามือยื่นไปได้ไหม
เออแต่มืออาจจะยื่นไปได้ใช่ไหมแต่ว่าก็มีโอกาสในการที่จะสู้ได้พอสมควร
ยื่นได้ ค่ะ ก็ต่อสู้ขัดขืนได้นะคะถ้าเกิดเหตุ
ดีกว่าเปล่าๆแบบบ้านเราเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และอีกแบบหนึ่งก็เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกที่ล้อมคนขับไว้เลย
ล้อมเฉพาะคนขับ ค่ะ
อืม
อันนี้ในแง่ผู้โดยสารอาจจะเบาใจละคนขับไม่สามารถมา
คนขับทำร้ายเราไม่ได้แน่นอนนึกออกไหมมีแต่เราเราเรามีโอกาสทำร้ายคนขับได้
ทำอะไรได้ <laughs> ค่ะแต่คนขับ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นเอาเก็บมาฝากนะครับว่าพอดีได้ไปไปเห็นโดยที่ตอนนั้นบ้านเรายังไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม
เท่าไหร่นักนะครับพอดีไปเก็บภาพเอาไว้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเมืองไทยอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปต้องมาดูทั้งในแง่ของกฎหมายนะ
อืม ครับ
ว่าจะสามารถดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์อะไรในรถหรือไม่นะคะ
ครับยังยังเห็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างหน้านี่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเวลาเราเราเข้าไปในรถเสร็จปั๊บถ้าเรานั่งข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นเห็นเส้นทางเขาจะบอกเส้นทางว่าเป็นคล้ายๆกับเส้นทางอะไปได้ไปยังไง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ยังจะมีไอ้รูปคนขับไว้เลย
เป็นเหมือน Navigator
เป็นรูปคนขับไว้เลย
ค่ะ
แล้วก็ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่ามิเตอร์
ค่ะ
ตรงมิเตอร์เนี่ยพอเราจ่ายเงินปั๊บเขากดเนี่ยพอเขากดเนี่ย
อ่าจะมีใบเสร็จออกมา
มันจะมีใบเสร็จออกมาเขาจะบอกชื่อคนขับเลย
อืม
ใครเป็นคนขับรถคันนั้นตอนนั้น
ค่ะ อ๋อ บ้านเราไม่มี บ้านเราก็จ่ายเงินสดไปตามมิเตอร์
บ้านเราเคยพยายามจะติดนะเคยพยายามจะติดแบบนี้เหมือนกันว่ามีใบเสร็จเขาใช้คำว่าใบเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
แต่ใบเสร็จนั้นจะบอกเลยว่า คนขับเนี่ยชื่ออะไร
โอ้โฮคือ
ของเขาเนี่ยบอกบอกชัดเจนขนาดนั้นเลย
แสดง Identify ของคนขับ
รถทะเบียนอะไรนะฮะรถทะเบียนอะไรไปไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ใครเป็นคนขับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ เป็นคนขับต้องเป็นคนนั้นจริง ๆ ด้วย ไม่งั้น
ต้องเป็นคนนั้นเลยเพราะว่าจะมีรูปรูปติดอยู่ที่ที่หน้ารถให้เราดูของเราเป็นคล้ายๆกับเป็นกระดาษใช่ไหมฮะเป็นใบอนุญาตเสียบอืม
ไม่อย่างนั้นใบเสร็จก็จะไม่ออกมา ค่ะ เป็นกระดาษแล้วเสียบเข้าไปในช่อง แต่อันนี้
แต่คนก็ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้ดีนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตก็จะไม่ไม่ใช่คนคนเดียวกัน
<chuckles> ไม่ใช่คนเดียวกัน แต่อันนี้จะต้องเป็นคนเดียวกัน ไม่อย่างนั้นใบเสร็จที่ออกมานะคะ ก็จะแสดงตนเป็นคนอื่นนะคะ
ครับครับ
ที่ไม่ได้ ถ้าไม่มีชื่ออยู่ในสารระบบยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะคะยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ
อืม ฮะ ครับไว้วันไหนเราไปต่างประเทศอีกเราถ้าเรามีโอกาสได้นั่งแท็กซี่ใช่ไหมเราก็จะเอามาให้
โอ้ดีจังเลย ค่ะ ค่ะ
ชมนะครับเพื่อเป็น
ลองดูว่าเมืองอื่นๆเป็นยังไง
ตัวอย่างอืมนะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่อยากเหมือนกับคุณวิทูลแนวนิชใช่ไหมฮะที่อยู่แท็กซี่เนี่ยที่เป็นผู้นำประธานแท็กซี่เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ประธานสหกรณ์แท็กซี่สยาม
ครับก็บอกนะครับว่าคือไม่อยากเห็นไม่อยากจะไปงานศพของแท็กซี่อีกแล้วไม่อยากจะไปงานเผาอีกแล้วนะครับก็ต้องมาช่วยกันหรือว่าถ้าใครมีความเห็นยังไงนะฮะในการที่จะทำให้แท็กซี่ปลอดภัยหรือว่าเราเองเนี่ยจะปลอดภัยโดยเฉพาะผู้หญิงนี่นะห่วงมากกว่าผู้ชายผู้ชายยังพอสู้กันได้
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมแต่ผู้หญิงนี่จะเสียเปรียบทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือไม่ก็ถ้ามีแท็กซี่ผู้หญิงถูกไหม
อืม
แท็กซี่ที่ขับผู้หญิงเขาเขาบอกว่าเขาก็โดนบ่อยเหมือนกันใช่ไหมฮะที่มาร่วมงานกับเราวันนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็เพิ่งมีเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมคะ แท็กซี่ผู้หญิงเนี่ยที่ถูกวัยรุ่นปาดคอนั่นก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องคิดถึงว่าหลังจากนี้จะต้องห่วงใยทั้งชีวิตของพี่น้องแท็กซี่แล้วก็ประชาชนผู้โดยสารด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ถ้ามีความเห็นอย่างไรเนี่ยจริงๆบอกผ่าน
ลองส่งเข้ามาได้ไหม
ในรายการของเราได้นะคะในลุงแจ่มออนแอร์ของเรานี่แหละ
อืม
เพราะว่าเราจะตามต่อเรื่องนี้ทั้งเรื่องการระดมความคิดเห็น
ครับ ใช่
จนกระทั่งมีทางออกนะคะสำหรับเรื่องของแท็กซี่ปลอดภัยโครงการนี้ของเรานะคะ
ครับ อืม ครับผู้โดยสารที่มีปัญหาหรือว่ามีข้อเสนอแนะนะครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาใน Facebook ของลุงแจ่มก็ได้
ใช่ค่ะ
ส่งอีเมลมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาดูกันนะครับว่าหาทางออกกันว่าความปลอดภัยของรถแท็กซี่จะมีแค่ไหน
ค่ะ อืม
ทั้งคนขับเองทั้งตัวเราเอง
ค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นยังไงด้วย
นะยัง และอยากให้เป็นยังไงเพราะว่าแท็กซี่อย่างที่เราเห็นในเมื่อสักครู่นี้ที่เมืองจีนนี่นะฮะเขาบอกที่ฮ่องกงก็เหมือนกัน
คล้ายๆกันไหมคะ
ก็ใช้ในลักษณะที่ว่าใช้พลาสติก
ค่ะ
ล้อมเอาไว้เดี๋ยวนี้ทันสมัยหน่อยแล้ว <laughs> เป็นพลาสติกนะครับก็เข้มแข็งพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ถ้า ถ้าไปที่อย่างเมืองใหญ่ๆ มหานครใหญ่ๆ อย่างนิวยอร์กนะฮะ
อืม
เราทั้งสองคนยัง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 ไม่ได้เคยลองนั่ง แต่ว่าถ้าเห็นในภาพยนตร์เห็นในหนังเนี่ยก็จะเป็น
ครับ อืม
เอ่อ เขาจะมีทุกคันเลยไม่มีไม่ได้
ใช่
อาจจะเป็นกระจกที่สามารถเลื่อนได้เหมือนเคาน์เตอร์ด้วยซ้ำ
อืม เป็นเป็นรูไว้จ่ายเงินเยอะ
หรือว่าจ่ายเงินอย่างเดียว
<laughs> ครับ
ถ้าเคยไปนั่งอย่างอินเดีย
อืม
อันนั้นก็โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ก็ก็จะมีนะบางคันก็อาจจะไม่มีเหมือนบ้านเรานี่แหละ
อืม ครับแต่
ก็จะเป็นลักษณะลูกกรงอันนี้ก็เคยนั่งเหมือนกัน
ครับ ที่นั่นก็เสียงบีบแตรใช่ไหมที่ดังตลอดเวลาเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางแท็กซี่ดูนะครับว่าเห็นแบบนี้แล้วคิดยังไง
ใช่เราไปฟังเสียงเขาหน่อย ค่ะ ไปถึงไหนแล้ว
อืม
น่าจะเป็นรูปธรรมกันได้แค่ไหนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของแท็กซี่ปลอดภัยค่ะ
ครับ